หนึ่ง
เล่นออกมาเล่นเลย
ออกมาเล่น
ออกมาเล่นเลย
อะไรเฮีย
อ๋อลงมาเพื่อนเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
ระวังไม้นะ ใจเย็น
ครับขอโทษ
ชอบมึงตรงไหนหรือว่าเป็ดตรงที่มึงควายไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต่อยให้เดี๋ยวต่อยให้เดี๋ยวต่อยเองให้ เจ็ด
มาช่วยตรงนี้หน่อย
เฮ้ยตัวตีไม่ได้
เอ้า
แตกกันเลยไอ้สัตว์ ย่อโปโป เปียง
ตายตายฝั่งนี้ตาย
เปียง
ข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมี
เฮียเอ้ย อย่าตีนะมึงไอ้สัตว์กูตาย เยอะจังวะไอ้สัตว์อยู่คนเดียวเลยดับเบิลเฮดอะ
พบหน่อยพบหน่อย
เยอะจัดไอ้สัตว์ อ้าวเฮียใครชุบกูวะ ไอ้แจ็คมึงชุบกูไอ้สัตว์
เชี่ยมาดี ตายตายตายแล้ว
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ผมชุบแล้วผมชุบหมดแล้ว
อ้าวตายหมดเฉยอะ ระวัง
รอสวนอย่างเดียวเฮียไม่ได้เท่หรอกไอ้สัตว์
ไม่วางด้วยตอนเนี้ย
ห่อดิห่อดิเดี๋ยวกูชุบ
เดี๋ยวพี่
ชุบเพื่อนดิ
เพื่อน
เอาเปอะห่อเปไปก็ได้ทำไมมันเยอะจังวะตอนแรกเราเราอุ้มมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเยอะจังรอดหมดเลยเหรอ
ไอ้ใครชุบไอ้เซิร์ฟดิ
ตำรวจบุกบ้านตอนเราอันนั้น
ไอยาหมดครับ
แล้วผมชุบเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ไหนอะ
เร็ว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 
เร็ว
คนที่อยากเขาไม่ห่อ
เร็ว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 ห่อเราขึ้นมากับกูก็ได้ขึ้นมากูคนหนึ่งก็ได้
รีบไปรีบไปเดี๋ยวกูยิงกดตำรวจให้
ไปแล้วจู้
จุ่ง
อุ้มไม่หมดเลย แม่งเล่นแล้วอุ้มไม่หมดเลยอะ
ห่อต่อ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  ห่อต่อเซิร์กห่อ
ไม่มีเปไม่มีห่อเลยอ่ะ
เปอยู่นี่เมา
ไม่มีเดี๋ยวมีมี
หกสองลง
ไปเอาดิไปเอาไก่พิงอะ
มีอันเดียวมีอันเดียวหมดแล้ว มีแต่ห่อศพ มีแต่ห่อศพไม่มี
ซื้อไปไปซื้อที่ร้าน
ขอเป้ดิ
แม่กูมีกูมีกูมีเลขอะไรมานี่
หกหกสองลุงหกหกสอง
เป้หรือไอเจียวะ
หาซื้อมาบ้างดิเซิร์กไอ้เหี้ย
เลขอะไร
ดีเร็วๆจีมีห่อเปล่า
พ่อไป แล้ว
พี่ตูนพี่
ครับ
พี่ต้องอุ้มแล้วแหละ
ไปเลย
มานี่พี่
ไหน
นี่ตัวที่ผมถือ
อยู่ในโรงรถพี่ไม่เอาตัวนี้ไปตัวไม่มีอาวุธ อันนี้มีเอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้นมาบัง
ให้กูขับรถไปเงี้ยเหรอ
เออหนึ่ง
อุ้ยโทษ
สองแปดศูนย์พี่เลขอะไรพี่
อันหนึ่งจาน
หกหกสาม
อ่ะอ่ะพี่ศพ
แล้วกูจะขับไปไหนอ่ะ
ขับไปไหนก็ได้ที่พี่จะไม่โดนตำรวจไล่อ่ะ
โอ้โห
นอกเมืองก็ได้พี่
โชว์ไปพี่ เติมจะดูน้ำมันด้วย
อันนี้คือการ ฝึกงานใช่ปะ
ใช่การฝึกงานพี่อยากเป็นนักเลงไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมจะสอนเป็นนักเลงให้นักเลงขั้นแรก
นี่กู ต้องเตรียมเงินไว้เติมน้ำมันด้วยปะ
นี่กล่องซ่อม
พี่มีป่ะไอ้ยกล่องซ่อมมาให้พี่ตูนดิ
กล่องไม่มี
กล่องซ่อมผมมีพี่หนึ่ง
เตรียมไปประกันตัวกูด้วย
พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
เลขหกหกสาม
กล่องซ่อมพี่ต้องซื้อในร้านค้าร้านค้ามีแล้วก็เติมน้ำมันเนี่ยพี่มากดเงินตรงนี้ เนี่ยกดไว้สองพันเนี่ยพี่ตรงตู้นี้พี่ ตู้นี้ตู้นี้ พี่กดเงินยัง
มีอยู่เก้าพันพออยู่มั้ง
โอเคพอพอเออ
พอพี่
พี่ค่อยๆขับอ่ะพี่ขับไปไหนก็ได้รัดเข็มขัดก่อนทุกครั้งเวลาขึ้นรถพี่
โอเค
เจอตำรวจอย่าให้มันยิงยางเวลาแตกสียางมันจะชนได้แล้วระวังเจอ
กูห้ามยังไง ให้กูลงรถไปนั่งบังยางได้ปะ
<laughs> พี่ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ขับเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางพี่นะพี่ออกจากบ้านไปพี่ตรงไปเลยพี่
เออ
เราจะออกไปเส้นพี่กดแผนที่ดู เราจะไปเส้นซ้ายพี่ แล้วตรงขึ้นไปเลยพี่ ตรงขึ้นไปเลยพี่เห็นธงแดงๆไหมที่อยู่ข้างบนน่ะธงแดงๆอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็ขึ้นเขาไปเลยพี่แล้วพี่ก็ไปจอดอยู่บนเขาแอบอยู่ไหนสักที่ก็ได้พี่ แล้วแพ็กสักพักสักพัก
ฉันจะ
คือการกดเคสของศพอ่ะพี่มันจะกดทุกสองนาที
อาบน้ำ พี่พี่พี่ครับขอเติม
ทุกนาทีนึงอ่ะมันจะตำรวจมันจะตามพี่พี่ต้องย้ายจุดตลอดเวลา
ได้
ตอนนี้ตำรวจเยอะมากพี่เดี๋ยวเพิ่งออกไป
ได้
เดี๋ยวผมบอก ถ้าพี่โดนยิงยางแตกหนึ่งยางพี่รีบกลับบ้านเลยนะถ้าพี่เล่นอยู่แถวเนี้ย
โอเคโอเคได้
โอเคออกได้เลยพี่ สู้ๆพี่
บอสได้ดูน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
เออว่ะ
ลุงโทษครับ ขออนุญาต
เมลอนมาอุ้มศพดิ
ได้ได้ครับตรงแต่ผมขอรีรอก่อนผมอุ้มไป
เอาไป
สามแล้วอ่ะครับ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 
เออเอาไปอุ้มกับมึงแล้วมึงรีหลอด สบาย
ครับป๋า
บอสใหญ่อะพี่ตูนบอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่ โอ ซี รถหรือกระดาษอะไอพิงค์นี้อ่ะรถมึงหรือกระดาษอะไอสัส
กระดาษครับคันเนี้ยมันแบบเน่ามากเพราะว่าขับเล่น
ตำนานเลยนะมึงไอ้เหี้ยคันนี้มันมากับสามสี่ไปไอสัตว์ถ้าจะไม่ผิด
มันแบบว่ากลับจัดตอนนี้
เออผมก็อยากดูพี่ตูนนะผมเอาตัวไว้นี่ก่อน ดูดิ ตูนแกชื่ออะไรอ่ะ ตูนแกชื่ออะไรอ่ะ ดูยังไงน่ะ
ครับ
เขาได้เขาได้
จีเหรอ สกายเหรอ หกหกสาม
มาเลยมาเลยมาเลยครับ
นี่ไปไก่เซิร์ฟมึงอ่ะ
ไปไหนอ่ะ บนทำไมมีอะไร
เลยเหรอ
ไม่ได้ไปไหนแล้วยืนอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ยืนเซ็ตตัวก่อน
เดี๋ยวเส้นทางของการเป็นนักเลง ไม่ทำอะไรอะ ไปดูแผนที่อยู่ชัวร์เลยพี่ตูนอะ เส้นทางนักเลงครับพี่ตูนพี่ตูนกำลังเรียนรู้อยู่เส้นทางนักเรียนนักเลง ชิวจัดอะไอ้เหี้ย ตำรวจมาทีเฮ้ยไอ้สัตว์ ถ้าแกขึ้นเขาจริงด้วย เหี้ยของจริงจัดอะ ย่า พี่พี่พี่ไปไหน พี่อันนั้นมันทางลงพี่พี่เพิ่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอพี่ต้องถอยหลัง บอกเลยพี่ตูนอุ้มอ่ะตำรวจไม่มีทางดักทางถูกอ่ะได้ว่าเฮ้ยก็ดักไม่ถูกชัวร์ พี่กูล่อลงเขาแล้วอะ เอาแล้วพี่กูวนกลับมาที่เดิม กลับก่อนนะฮะ ไม่ได้ครับผมจะให้ทุกคนดูลายเขาพี่ตูนไม่ได้ผมเพิ่งสอน
แกเบิกรถดิพี่
ตรงนี้ ตรงนี้โอเค